วันนี้เราจะมา จุดถ่านกันครับ การจุดนะครับ การจุดเราต้องจุดไฟอยู่ด้านนอกก่อนนะครับ อย่าไปอย่าไปจุดในในส่วนในเต้ามันเลยเด้ต้องจุดตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาเอาฟืนที่มันลุกแล้วเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้แล้วเรามาเจาะอ่าแล้วก็จุดจุดถ่านกันเลยนะครับ เรามาจุดถ่านกันเลย เจาะด้านปากก่อนนะครับ ติดเจาะที่ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เพื่อว่ามันจะได้ ไปถึงช่องช่องที่มันขุดแล้วเนาะ การเจาะเจาะแบบนี้นะครับ เนี่ย เพื่อจะให้มันไปถึง ในส่วนของ รูมันที่ตะพ่นเจาะไว้ช่วงนั้นเนาะตะพ่นจะเจาะตรงนี้ลงมานะครับเจาะเจาะด้านบนตรงนี้ลงไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นพื้นมันเสมอทีนะตะพ่นก็เจาะเจาะในช่วงตรงนี้ลงไปเป็นหูอยู่ที่ประมาณ อ่าสามสิบเซนนี่อยู่ประมาณนี้นะครับที่นี่หลังจากเข้ากบดิน อ่ากบดินเรียบร้อยนะครับกบดินโอบดินเรียบร้อยเข้าก็ต้องมาเจาะตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่เจาะเจาะไปในลักษณะนี้นะครับเพื่อจะ เพื่อจะให้มันมันถึงกับรูที่เจาะลงมาแม่นบ่ล่ะ อ่าเพื่อจะให้มันถึงกับรูตรงนี้ลงไปพอดีมันก็จะจะสัมผัสกันมันก็จะลงตัวกันพอดีนะครับ การเจาะเขาจะเจาะสูงเลย ถ้าเจาะสูงนะครับนี่ถ้าเจาะเจาะอยู่ที่ประมาณนี้นะเขาไม่ได้เจาะถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าเขาเจาะถึงขนาดนี้ มันจะบดูดนะครับถ่านมันจะบดูด เขาต้องเจาะตามไว้อยู่ขนาดนี้นะครับการจุดการจุดมันก็จะจุดมันก็จะไหม้ง่ายนะครับติดเร็วประสานต่อมันจะติดเร็วนะครับ นี่คือการคือการเจาะที่ถูกวิธีนะครับ เจาะประมาณนี้นะครับ วิธีนี้ดีที่สุดนะครับวิธีนี้จะเฮ็ดให้การจุดถ่านง่าย เนี่ย แต่เวลาเจาะอยู่กับบดนนะครับเพราะว่าถ้าเจาะไหม้ลงมาแล้วถ้าเจาะในผืนบนลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขุดแล้วแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาดินขึ้นจังหน่อยนะครับ เอาดินขึ้นเสร็จอ่ะจุดเลยนะครับเอาดินขึ้นเสร็จแล้วก็จุดเลยมัน อ่าเอาดินขึ้นหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยอ่า ที่นี่ตะพนจะให้เบิ้งในส่วน อ่าในส่วนตรงนี้เนาะที่ ว่าในโพรงมันนี่มันมันมันจะเป็นการเจาะไปแบบใดทะลุออกไปแบบใดเนาะมันก็จะเป็นอ่าในส่วนตรงนี้เนาะตะพนอ่าจะจะให้เขาไปเบิ้งใกล้ๆนะครับไปเบิ้งในโพรงมันเลยว่าเป็นไง หลุมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่านี่เป็นลักษณะนี่เนาะความลึกอ่าสี่สิบเซนคือตะพนบอกแล้วด้านในได้นะครับด้านในจะเป็นลักษณะอ่า การขุดลงไปผุนเนาะ นี่มันจะไปชนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูลึกๆก่อน นี่ครับมันจะไปชนผนังตรงนี้เลยนะครับ นี่พอตะพ่นขุดลงมาตอนนั้นเนาะจะชนผนังกับตัวนี้นะครับ อ่าส่วนด้านบนนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับนี่นี่นี่ตะพ่นอ่าเพราะว่าอันนี้เขาไปชนในผนังตรงนี้นะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นรูนะครับ เป็นหูขึ้นไปในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นตะพ่นเจาะเจาะจากด้านบนลงมานะครับ เจาะจากด้านบนลงมามันก็มีหูนะครับ เวลาเขาเจาะตรงนี้ไปมันก็จะชนกับผนังตรงนี้นะครับ ครับ อ่าไฟก็บ่สามารถจะไปทางไหนได้ได้ไฟก็จะขึ้นไปด้านบนไปเลยนะครับ การจุดก็จะง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ โอเคนะครับ ครับต่อไปเราจะมาเบิ่งในส่วนของอ่าการจุดนะบัดนี้นะครับการการจุดถ่านนี่ครับ จุดกับบ่บ่ยากเลยสำหรับแต่คนนี่จุดบ่ยากนะครับ แต่ว่าบางคนนี่จุดโอ้ยเมิดมือเมิดเว้นยังบ่ใหม่เลยนะครับ แต่แต่คนนี่จุดชั่วโมงเดียวกับจุดชั่วโมงเดียวใหม่นะครับคือว่าเป็นประสบการณ์ที่แต่คนเรียนรู้มาสมัย โอ้ด้นละละนะครับ สมัยอายุประมาณ ยี่สิบกว่าปีนะครับแต่คนก็ไปเรียนรู้ในตรงนี้มานะครับ ก็เลยมาปฏิบัติ มาเฮ็ดให้มันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะถ่านแบบขุดหลุมถ่านแบบบ่ต้องขุดหลุม แต่ว่าที่เฮ็ดมานี่นะครับ แต่ว่าเฮ็ดตะพ่นเฮ็ดมานี่ก็คือ ในส่วนตรงนี้นี่ตะพ่นตะพ่นเฮ็ดแบบแบบใบตั้งมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งล่ะการการการสะดวกเนาะความสะดวกในส่วนของ การเอาถ่านออกนะครับเพียงแต่เขาเจาะเขาเจาะ เครื่องนึงเครื่องใดเครื่องนึงก็ไปประมาณพ้นหลุมพ้นเนาะ เขาก็บ่ต้องมุดลงไปข้างล่างไงครับเพราะว่าข้างล่างมันเขาขุดหลุมมันจะลงไปอยู่ข้างล่างอีกเด้มันลึกแต่ตัวนี้บ่ต้องนะครับเขาอยู่ในแคมในตรงนี้เขาก็สามารถที่ดึงถ่านออกได้เพราะว่าเขาบ่ได้ขุดหลุมไงมันง่ายกว่ากันต่างหลายนะครับแล้วก็การเผาไหม้นี่ก็แบบนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าการเผาไหม้นี่แบบนี้ดีกว่านะครับพอตะพนทดลองมาหลายแล้วนะครับก็สามารถที่จะบอก ทุกคนได้นะครับได้ไปเฮ็ดน้ำนะเฮ็ดน้ำแต่ว่าสำหรับผู้รู้ก็บ่เป็นหยังนะแต่สำหรับผู้บ่ฮู้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับว่าการเฮ็ดถ่านเป็นลักษณะนี้ มันมันดีแบบใดนะครับในส่วนของตาพลเองกับตาพลก็จะจะศึกษาค้นคว้าต่อไปนะในระดับต่อไปนี่ตาพลจะเอาในส่วนของไม้นะครับ ไม้นี่จะเป็นไม้ไม้ไผ่นี่ครับไม้ไผ่นี่จะเป็นไม้ไผ่กิมซุ่งเนาะจะเป็นไผ่กิมซุ่งจะเป็นไผ่เลี้ยงในส่วนที่ตัวมันใส่การบ่ได้อย่างประมาณนี้นะตาพลจะเอามาใส่นะครับเพื่อจะเป็นการ วิเคราะห์ศึกษาวิจัยเบิ่งนะครับว่า ไผ่จากเตาอบจังซี่นะมันจะมีคุณภาพดีคือเหมือนไม้เฮาว่าไม้ไม้ไม้แกนเท่านี้เนาะ ไม้ป่าไม้ธรรมดาเท่านี้นะครับไม้ยุ่งไม้ย่างไม้ว่าไม้ดูหยังสารพัดไม้เนาะแล้วก็ในส่วนของไม้ไผ่มันจะมีคุณภาพดีคือกันบ่ว่าซั่นเนาะ ตาพลก็จะได้ทดลองเบิ่งนะครับว่าถ้ามันดีตาพลก็จะบอกต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ วิเคราะห์น้ำส้มควันไม้นะครับน้ำส้มควันไม้นี่ก็คือ ระหว่างไม้ไม้ใต้เนาะไม้ใต้ก็คือตะโพนใส่อยู่นี่แหละ ไม้ใต้นี่น้ำส้มควันไม้มันจะมีคุณภาพบ่แล้วก็ไม้สด คุณภาพมันจะต่างกันบ่แล้วก็ไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่จะมีคุณภาพที่แตกต่างกันบ่อันไหนจะมีคุณภาพที่ดีกว่ากันระหว่างไม้สมนะไม้ ระหว่างน้ำส้มนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับบ่ว่าจะเป็นไม้ใต้ไม้เป็นและก็ไม้ไผ่อันไหนมันจะดีกว่ากันเดี๋ยวเราจะได้หูกันได้ศึกษาต่อก็ได้วิเคราะห์วิจัยเบิ่งต่อในส่วนของเตาเตานี่เนาะเพราะว่าเตานี่ตะพ่นเฮ็ดได้มาตรฐานแล้วนะครับ ไปครับไปจุดกันเลยนะครับ